ไข่เจียว สองฟองน้ำปลาหนึ่งเหยาะ กำลังดี ใส่เยอะเค็ม นี่เป็นโรคไต กระทะร้อนเทลงไป โอ้แผ่นดินไหว โอ้ยแผ่นไข่ไหว จาน ตะหลิว พร้อม สีกำลังสวยพลิกได้